เอาจริงนะ คือสิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนั้นน่ะก็คือยิ้ม แล้วก็สูดหายใจเข้า แล้วสมองก็คิดต่อว่าทำยังไงให้สิ่งเนี้ยอยู่อย่างยั่งยืน และอยู่คู่กับพี่น้องชาวกันทรลักษ์เราทุกคนไปอีกเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เนี่ย ณ ตอนนั้นทำได้แค่นี้จริงๆ คือถ้าจะให้มาลงดีเทลเล่ารายละเอียดเนี่ย มันจะเร็วมากเลยนะ เพราะตั้งแต่แรก คือคิดอยากให้ชาวกันทรลักษ์มีพื้นที่ มีเวทีทางเศรษฐกิจ มีเวทีสำหรับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการแสดงออกให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองของเราทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้า ผู้ประกอบการท้องถิ่นของเราอีกด้วย เราไม่เคยจัดงานเทศกาลแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นครั้งแรก เราก็เลยมี สี่ โซนหลักๆก่อน โซนแรกคือ Coffee Culture Zone จะบอกว่ากันทรลักษ์คาเฟ่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเลยเปิดโอกาสให้ร้านกาแฟ หรือผู้ประกอบการร้านกาแฟท้องถิ่นเนี่ยมาจับจองพื้นที่เพื่อส่งกลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ให้ผู้ที่ชื่นชอบกาแฟได้ลองกัน โซนที่สองเป็นโซน Creative Market ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนพื้นเมือง ครอบคลุมจังหวัดศรีสะเกษเลย เพื่อให้นักท่องเที่ยวและชาวกันทรลักษ์เราเองเนี่ยได้เห็นได้สัมผัสและอุดหนุนสินค้างานฝีมือท้องถิ่นของจังหวัดของเรา โซนต่อมาคือโซน Craft Beer and Local Tasting โซนนี้ทุกคนจะได้มาริมรสชาติอาหารที่แซ่บจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ ส่วนสายดื่มก็จะได้ชิมรสชาติของคราฟต์เบียร์ท้องถิ่นที่ผ่านการคิดค้นสูตรต่างๆ เพื่อสร้าง signature ของเครื่องดื่มที่จะทำให้คิดถึงศรีสะเกษบ้านเฮา โซนสุดท้ายคือเวทีความสนุกม่วนหลายแบบบ้านเรา มีทั้งดนตรี มีการแสดงโชว์ และการประกวดเต้น cover สำหรับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่อีกด้วย เออ ที่สำคัญนะ ในงานนี้ยังมี Creative Talk ด้วย เป็นเวทีเพื่อให้ชาวกันทรลักษ์ได้เปิดมุมมอง เสนอไอเดีย ความคิดเห็นต่างๆ เพื่อมาแชร์กันว่าอยากให้บ้านเราเมืองเรามีอะไร อยากให้เป็นแบบไหน เปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้ช่วยกันดีไซน์บ้านของเราให้น่าอยู่ไปพร้อมๆกัน คือมันไม่ใช่แค่เพียงการซื้อขาย แต่มันคือการแบ่งปันเรื่องราวจากผู้สร้างสู่ผู้รับ มันคือช่วงเวลาดีๆ ที่แต่ละครอบครัวได้ใช้ร่วมกัน หวังว่างานนี้จะช่วยกระตุ้นภาคธุรกิจที่พัก ร้านอาหาร การท่องเที่ยวและผู้คนในพื้นที่ไปพร้อมกัน และช่วยดึงดูดผู้คนจากต่างอำเภอ ต่างจังหวัดให้มาเยี่ยมเยียนกันทรลักษ์ อยากให้เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่น่ามาเยือนอีกเมืองหนึ่ง โฮมกันคือการรวมพลังของชุมชนที่สร้างสรรค์ความสุขและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราให้ก้าวหน้า เราเชื่อในพลังของมือที่สร้างสรรค์ ตั้งแต่กาแฟที่ชงด้วยใจ จนถึงงานคราฟต์ที่มาจากฝีมือของผู้เฒ่าผู้แก่ ไปจนถึงรสมือที่แซ่บอร่อย จัดจ้านจากทุกร้านอาหารที่มาขาย และที่สำคัญ คือมันเป็นการร่วมมือของเราทุกคน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี กระทรวงมหาดไทยที่รับฟังและเปิดโอกาสให้โฮมกันได้เดินก้าวแรกอย่างสำเร็จ ก็หวังว่าโฮมกันจะเป็นอีก destination หรืออีก festival หนึ่งที่อยู่ใน bucket list ของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนทุกคนที่นี่ บ้านของเรา กันทรลักษ์